เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราจะตนีพระเจ้าบอก โดยเฉพาะสตรีเนี่ยพระศาสดาบอกทำสามอย่างที่ครอบงำจิตของสตรี คือหนึ่ง เวลาเช้าเนี่ย สตรีจะมีความตระหนี่ครอบงำจิตใจกุ้มรุมจิตใจพระศาสดาบอก เป็นอย่างนั้นไหมโยมแม่ เวลาเที่ยงสตรีจะมีความ ริษยา กุ้มรุมจิตใจพระศาสดาบอก เวลาเย็นสตรีจะมีราคะกล้ากุ้มรุมจิตใจพระศาสดาบอก เป็นอย่างนั้นไหมโยมเจ อ่า คนที่จะละทำสามอย่างนี้ได้ต้องมาฝึกในวินัยของพระอริยเจ้าเมื่อฝึกในวินัยของพระอริยเจ้าแล้ว สตรีก็จะกำจัด ความตระหนี่ กำจัดความริษยากำจัดราคะกล้าออกจากจิตใจได้ ถูกต้องไหม อ่าเป็นอย่างนั้น ถ้าคนที่มามาฝึกในศาสนาพระศาสดาเนี่ยก็จะมีธรรมสามอย่างนี้กุ้มรุมจิตใจพระศาสดาบอก ธรรมเนี้ยพระอนุทานท่านไปเห็นสตรีตกนรกมาก ท่านก็เลยมาถามพระศาสดาพระศาสดาก็เลยพยากรณ์ว่าเหตุที่ทำให้สตรีตกนรกมากเพราะสตรีมีธรรมสามอย่างนี้กุ้มรุมจิตใจ ความตระหนี่ เห็นไหมความริษยา และราคะกล้า จะกำจัดธรรมสามอย่างนี้พระศาสดาจึงให้ มาฝึกการให้ทานนี่ไง มาละของที่พอใจ เธอให้ทานเนี่ย สละอะไรสละสิ่งของของที่เธอพอใจ พอเธอละของที่พอใจเนี่ย ความกำหนัดความมีราคะค่าของเธอก็จะถูกกำจัดออกไป เมื่อเธอให้สิ่งของออกไปเนี่ยเธอก็จะกำจัดความตระหนี่ได้ เห็นไหม เมื่อเธอเป็นคนให้ทานเธอจะริษยาผู้อื่นไหม ไม่ริษยาผู้อื่นเธอจะกำจัดความริษยาออกไปเห็นไหม ด้วยการให้ทานของเธอพระศาสดาว่าสตรีนี่จะกำจัดธรรมสามอย่างนี้คือความตระหนี่ความริษยาและราคะที่กุ้มรุมจิตใจได้ อบรมจิตไม่ให้มีเวรไม่ให้มีความเบียดเบียน เวลาสละของไปแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้สึกเสียดายให้ของที่พอใจ สิ่งของที่ให้ไปแล้วนั้นเป็นอันสละแล้วไม่คิดเอาคืน ไม่มีความเดือดร้อนใจทั้งก่อนให้กำลังให้และหลังให้ ให้ไปแล้วก็นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยเป็นการให้เพื่อละตนีพระศาสดาบอก เพื่อกำจัดความริษยากำจัดราคะที่กุ้มลุมจิตใจเห็นไหม เพราะสิ่งของเนี่ยมันเป็นกามไหม เป็นกามเนี่ยเรากำลังให้ของเนี่ยกำลังละ กาม กำจัดราคะที่กุ้มรุมจิตใจ เห็นไหม กำจัดความตนีกำจัดความริษยาออกไป พระศาสดาเลยให้ฝึกให้ทานก่อน และการให้ทานเนี่ยเป็นทางมาแห่งโภคทรัพย์ด้วยพระศาสดาบอก เมื่อเราให้ทานด้วยข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ถ้าตายไปพระศาสดา เขาจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังเขาจะเป็นคนมีโภคทรัพย์มาก เหมือนพระนางมาริกาเห็นไหม นางเกิดมาเป็นกษัตริย์ เป็นสตรีชนชั้นกษัตริย์ นางบอกว่าในบรรดาสตรีเนี่ย นางเนี่ยร่ำรวยกว่าสตรี ทั้งเมืองสาวัตถีเลย นางรวยที่สุดเห็นไหม นางมั่งคั่งที่สุดมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากเห็นไหมเพราะนางเป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลถูกต้องไหม เพราะนางให้ทานนางบอก จึงทำให้นางมีทรัพย์มาก